เปิดปีใหม่ 69 มาทั้งทีนะคะ ราคาแคมเปญพิเศษต้องบอกว่ามีในหลาย ๆ รุ่นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีรุ่นพิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ค่ะ นั่นคือ Everest Sport World Package กันนั่นเองค่ะ โดยปกติของรุ่นนี้นะ ราคาจะอยู่ที่ 1,580,000 กับ 5,000 บาทค่ะ แต่ว่า Ford ค่ะ ตัดราคาแคมเปญเหมือนเดิมค่ะ เหลือเพียง 1,490,000 กับ 9,000 บาทค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครที่สนใจนะคะรถครอบครัวที่มีฟังก์ชันครบครันมาเลยจากโรงงานนะคะ รุ่นนี้ค่ะถือว่าน่าใช้และน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันหรือออปชันเนี่ยมาอย่างครบครันทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 310 องศาค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวตรวจจับคนเดินถนนก็มีค่ะ พร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ตัว Blind Spot Lane Keeping มีมาให้อย่างครบเลยค่ะ ในนุกพามารู้จักกันค่ะว่า Everest Sport บวกแพ็กเกจที่ทำราคาพิเศษมาเหลือ1,499,000เนี่ยเขามีกันบ้างสำหรับด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ไม่พูดถึงเครื่องยนต์ไม่ได้เลยค่ะ ของรุ่นนี้ค่ะ เราจะให้เครื่องยนต์นะคะดีเซลอยู่ที่ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบกันนั่นเองค่ะ มาอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ และ 405 นิวตันเมตรค่ะ ด้วยการตกแต่งของเขาค่ะ จะมาเป็นโทนดำตามของความเป็นรุ่นสปอร์ตเลยนะ ตัวกระจังหน้าค่ะ อันนี้เป็นเดิมๆจากของโรงงานไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ ในส่วนของตัวกรอบครอบกระจังค่ะ หรือแม้แต่ตัวตัดตรงกลางนะคะ จะใช้เป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดค่ะ แต่แกงรังผึ้งด้านในค่ะ ก็ยังคงความเป็นดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ด้านในมีอินเตอร์คูลเลอร์ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ นั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราจะใช้รถนะคะ ขับทางไกลแค่ไหนหรือใช้ความเร็วแค่ไหนก็ตามค่ะ การระบายความร้อนทำได้ดีมากๆค่ะ ข้อดีจุดนี้เลยนะคะ ก็คือทำให้เครื่องยนต์ค่ะ ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนั่นเองค่ะ กล้องหน้าค่ะอยู่ทางด้านล่างของตัวโลโก้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะ ต่างๆ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้รถเป็นสีเทาดำค่ะ ตัวรถทั้งหมดเป็นเทาดำหมดเลยนะ แต่ว่าตัดชายด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเข้ามาให้ทั้ง 4 จุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ที่เป็น LED นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามาให้ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ข้อดีของชุดนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกจะมีการติดตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยค่ะทำให้รถที่สวนมาเนี่ยรู้ว่าเราจะมีการเลี้ยวค่ะ และที่สำคัญเพิ่มเรื่องความปลอดภัยได้มากค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เวลาที่เราใช้รถตอนกลางคืนค่ะ และมีการหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยตัวไฟค่ะจะมีการสาดด้านล่างค่ะทำให้เราเห็นทัศนวิสัยได้อย่างดีขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟหน้าที่ได้มาค่ะ เราจะใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp นั่นเองค่ะ หรือว่าไฟกลางวันแบบนี้นะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีมาให้แล้วค่ะ แต่เท่านั้นไม่พอค่ะ พอมีการบวกแพ็กเกจนะคะ ไฟชุดนี้ค่ะ ยังได้ระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เราใช้งานตอนกลางคืนค่ะ เราสามารถดึงก้านไฟสูงไว้ได้เลยนะคะ ขับทางมืดค่ะได้อย่างสบายๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่รถจับได้นะคะ ว่ามีแสงค่ะของรถคันที่สวนมา เขาจะมีการ drop ความสว่างของตัวไฟสูงลงนั่นเองค่ะทำให้ไม่แยงตารถคันที่สวนมาค่ะ พอจับไม่เจอแสงนะคะ ก็จะติดความสว่างเทียบเท่าเดิมค่ะ โคมไฟชุดนี้ของเราก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ คิ้วล้อค่ะมาจากโรงงานเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดค่ะ ไม่ว่ารถสีอะไรคิ้วจะเป็นสีนั้นนะคะ ก็ได้ความสวยงามของตัวรถทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านล่างค่ะ รุ่นนี้นะคะ เราใช้ในเรื่องของตัวแม็กและยางค่ะ ที่เป็นไซส์ขนาดขอบ 20 มานั่นเองค่ะ ตัวก้านของแม็กค่ะ จะทำเป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้เลยค่ะ ลักษณะทรงสวยงามมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวยางที่ใช้ค่ะ สเปคจะอยู่ที่ 255/55R20 ค่ะ อันนี้จะใช้เป็นยาง high terrain ค่ะ ฉะนั้นค่ะวิ่งทำความเร็วได้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ให้ความนุ่มแล้วก็เงียบมากๆนะคะ ช่วงล่างของรุ่นนี้เลยค่ะ เราใช้ช่วงล่างที่เป็นแบบวัดลิงก์เข้ามาค่ะ ไม่ได้ใช้ช่วงล่างแบบแหนบเหมือนรถกระบะนะ เรื่องความนุ่มนวลค่ะทำได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานค่ะ ในเรื่องของการโยนตัวนะคะ ต้องบอกว่าเขามีการดึงรถลงค่ะ ให้รถเนี่ยไม่มีการโยนจนเกินไปค่ะ ขับแล้วมีความนุ่มสะดวกสบายมากๆค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ที่ตัวแก้มข้างกันบ้างค่ะ แก้มข้างด้านนี้ค่ะ ตัวร่องเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้จริงนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานได้สบายเลยค่ะ ตัวตัดขอบด้านนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นสีเทากาไฟแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ก็เพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ ที่ตัวแก้มนะคะ หูกระจกค่ะ มือจับเนี่ยเราจะทำเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวดำเนี่ยจะเป็นดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีกล้อง310องศาอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้งานค่ะ เปิดประตูตอนกลางคืนนะคะ ไฟค่ะจะมีการส่องสว่างลงจากด้านนี้ให้เราด้วยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือใช้งานกลางคืนได้ดีมากๆนะ เพิ่มเรื่องความปลอดภัยค่ะ ก่อนที่เราจะก้าวลงจากรถนั่นเองค่ะ ถ้าด้านล่างเนี่ยมีวัตถุหรืออาจจะมีแบบสัตว์มีพิษนะคะ เราก็จะเห็นก่อนได้นั่นเองค่ะ ส่วนเลนส์ด้านในของกระจกค่ะ เราก็จะมีตัว blind spot ไว้ให้ค่ะ อันนี้คือเอาไว้เตือนสำหรับจุดบอดค่ะ เวลาที่รถมาด้านหลังนะคะ ก่อนเราจะเปลี่ยนเลนค่ะ หรือว่าเลี้ยวเนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาไว้ให้เราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราจะขับรถเนี่ยก็อุ่นใจได้มากขึ้นนะคะ มาดูกันต่อทางด้านบนค่ะ แหลกหลังคาค่ะ อันนี้คือจะเป็นสีดำแบบนี้มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครค่ะที่ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าบรรทุกสัมภาระเยอะกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเติมค่ะในเรื่องของตัวตะแกรงแหลกหลังคาได้ค่ะ หรือแม้แต่ตัวเต็นท์ค่ะที่เป็น rooftop ด้านบนก็วางได้เลยสบายๆค่ะ กระจกที่เราเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะจะยังไม่ได้ติดฟิล์มแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบตัดแสงมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเนื้อกระจกจะอมเขียวแบบนี้ค่ะพอเวลาที่เราติดฟิล์มค่ะ ไม่ว่าจะมืดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ภาพที่เห็นค่ะยังได้ทัศนวิสัยค่ะ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ หรือว่าใช้รถในที่มืดค่ะ ตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มค่ะ ก็มีผลเหมือนกันกับการขับขี่นะ ขยับมาดูกันต่อค่ะ ทางด้านนี้กันบ้างค่ะ ฝาถังน้ำมันค่ะจะเป็นแบบ pop-up นั่นเองค่ะ นั่นคือรถล็อกฝาถังล็อกตามนะ ถ้ารถไม่ล็อกก็สามารถเปิดได้ค่ะ มีในเรื่องของการเติมสาร AdBlue เข้ามาด้วยค่ะ จะเป็นฝาสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ปกติค่ะ หลังจากที่เรารับรถเนี่ย เราจะมีการเติมจากโรงงานนะคะ ก็คืออยู่ที่3/4ถังนั่นเองค่ะ แล้วพอใช้รถแล้วออกรถไปแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเติมฟรีค่ะ ที่ศูนย์บริการใกล้บ้านค่ะ ได้อีก1แกลลอนกันค่ะ ส่วนตัวน้ำมันค่ะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันดีเซลนั่นเองค่ะ ความจุจะอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 13-14 โลลิตรค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ในเรื่องของตัวไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายที่ได้ค่ะ จะได้เป็นไฟท้าย LED Signature แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับอะคริลิกค่ะคำว่า Everest ทางด้านในนะคะ ตัวไฟมีความสวยงามมากๆค่ะ เวลาใช้กลางคืนค่ะ รุ่น Everest นะคะเป็นรถ7ที่นั่งค่ะที่เรามีไฟตัดหมอกด้านหลังเนี่ยมาให้ถึง2ฝั่งค่ะทำแยกกันกับตัวไฟถอยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟถอย2ฝั่งและตัดหมอก2ฝั่งค่ะใช้งานแยกกันอย่างได้ชัดเจนเลยค่ะเวลาขับรถนะคะเจอสภาพถนนที่ฝนตกมากๆหรือว่าแบบสภาพถนนแย่ๆนะเราก็เปิดไฟตัดหมอกค่ะให้รถที่ขับตามหลังเรามาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนค่ะ ด้านบนค่ะตัวสปอยเลอร์ค่ะมีมาให้ในทุกรุ่นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามค่ะสปอยเลอร์จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ค่ะที่อยู่ทางด้านหลังกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูทางด้านล่างของเราบ้างดีกว่าค่ะตัวชุดกันชนด้านหลังค่ะจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด4จุดแบบนี้กันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะจะเก็บความสวยงามได้ดีมากๆค่ะเห็นไหมเอ่ยอันเนี้ยเราแทบมองไม่เห็นยางอะไหล่ด้านหลังเลยนะคะเพราะว่าในตัวชุดชายกันชนด้านล่างค่ะมีการปิดในเรื่องของตัวยางอะไหล่ได้ดีค่ะเป็นการออกแบบที่สวยงามทีเดียวนะคะกล้องมองหลังอยู่ทางด้านนี้นะแล้วก็ฝาท้ายที่ได้ค่ะจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบนี้เข้ามาแล้ว เบาะแถวที่3ในรุ่นของสปอร์ตเนี่ยอาจจะต้องใช้พับมืออยู่นะคะแต่ว่าการเปิดปิดไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่ดึงด้านนี้นั่นเองแล้วเราพับลงไปทั้งสองฝั่งซ้ายขวาทำได้เหมือนกันค่ะส่วนเวลาที่จะขึ้นเนี่ยก็ดึงทางด้านนี้นะคะให้เราตั้งขึ้นมาค่ะมีที่วางแก้วน้ำค่ะสำหรับแถวตอนหลังให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมีช่องชาร์จแบตค่ะที่เป็น12โวลต์แบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เผื่อบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะต้องการเพิ่มเรื่องของตู้เย็นปิกนิกก็ทำได้ค่ะหรือแม้แต่ในเรื่องของการเติมลมยางก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะเวลาเปิดปิดค่ะอันนี้จะเปิดที่ฝากระโปรงก็ได้นะคะหรือว่าที่กุญแจรีโมทก็ได้ค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะยังสามารถใช้เปิดที่ฝั่งตำแหน่งคนขับได้ด้วยนะคะ มีระบบป้องกันการหนีบเข้ามาให้อย่างทั้งหมดค่ะเดี๋ยวนุกลองยืนให้ดูนะพอเวลาเขาลงปุ๊บเขาจะแตะแค่นิดเดียวเองค่ะแล้วก็เปิดขึ้นอันนี้แทบไม่รู้สึกเลยนะคะว่ามีความเจ็บหรืออะไรเพราะว่ามันเบามากๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ใช้สอยภายในกันบ้างดีกว่าค่ะให้ดูจากฝั่งของคนขับก่อนนะ สำหรับของคนขับค่ะต้องบอกว่าด้านในมีการตกแต่งเป็นโทนสปอร์ตเช่นเดียวกันค่ะจะใช้เป็นโทนสีดำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวคอนโซลเนี่ยมีการบุหนังแบบนี้ค่ะพร้อมตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำเข้ามาให้ค่ะกรอบครอบแอร์ต่างๆนะคะก็จะใช้เป็นสีดำเงาค่ะแล้วก็มีตัดในเรื่องของตัว โครเมียมแบบนี้ค่ะพร้อมทั้งยังมีลายไม้โทนสีดำแบบนี้เข้ามาให้ด้วยมีที่วางแก้วน้ำค่ะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามาให้ครบเลยนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกกันนั่นเองค่ะคอยลงมาด้านล่างสักเล็กน้อยค่ะจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งการเปิดไฟต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าออโต้ไฟหรี่ใช้ด้านนี้นะคะตัดหมอกด้านหน้าด้านหลังอยู่ทางด้านนี้ค่ะส่วนอันนี้ใช้สำหรับเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายค่ะและฝั่งด้านนี้ค่ะใครที่ไม่ชอบแสงเยียงตาขับรถกลางคืนนะอันนี้ก็เพิ่มแสงลดแสงหน้าของเรือนไมล์ได้ค่ะส่วนอันนี้ใช้สำหรับการปรับเชิดค่ะของตัวไฟหน้านั่นเองค่ะถ้ามีการบรรทุกเยอะหน้าไฟเชิดปรับให้ต่ำลงได้ทางด้านนี้ค่ะ มาดูกันต่อค่ะที่พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยของเราค่ะจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะพร้อมกับเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาให้แล้วค่ะ การใช้งานค่ะสามารถปรับพวงมาลัยได้ดีมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นดึงเข้าหาตัวดันกลับค่ะสูงหรือต่ำนะคะอันนี้คือได้ตามสรีระการใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ มีปุ่มเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ต่างๆค่ะ ของเราค่ะ นอกจากจะมี Cruise Control นะคะ จะมี Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Steering เข้ามาให้ด้วยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเล่นด้านนี้นะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ของเราจะใช้ควบคุมค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยกันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ดูค่าสถานะต่างๆนะคะ ไม่ว่ากิโลที่วิ่งหรืออะไรต่างๆค่ะ ส่วนหน้าจอที่เราใช้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ค่ะ ขนาดของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วนั่นเองค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าก็มีรูปลักษณ์ดีไซน์ที่สวยงามนะ เขาจะบอกหมดเลยค่ะ ว่าประตูเปิดอยู่ถังน้ำมันอะไรบ้าง มีการแจ้งเตือนทางด้านนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในการเล่นหรือขับขี่นะคะ เวลาที่เราตั้งค่ะ ให้รถอยู่กึ่งกลางเลนทุกอย่าง ก็ดูจากหน้าปัดนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันที่จอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางที่เราใช้ค่ะ เราจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนนะคะ ขนาดอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธ USB Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ ดูแผนที่ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบไร้สายหรือว่าเสียบสายก็สามารถใช้งานได้ค่ะ เรื่องของการปรับอากาศหรือแอร์ค่ะ จะคล้อยลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ของเราค่ะจะมีฮีตเตอร์มาให้ในตัวค่ะ พร้อมทั้งยังเป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาเข้ามาด้วยค่ะ ใครขี้หนาวก็ใช้ฮีตเตอร์ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ขยับลงมาค่ะในเรื่องของการชาร์จแบตค่ะของเรานะคะ จะมี Wireless Charger ไว้ให้ค่ะ พร้อมทั้งยังมีช่องเสียบค่ะที่เป็น USB กับ Type C เข้าไว้ให้ด้วยค่ะ ใครใช้แบบไหนก็เลือกใช้ตามประเภทของตัวเองได้เลยค่ะ ส่วนเกียร์ที่ได้ค่ะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดแบบนี้เข้ามาให้นะคะ คันเกียร์สูงค่ะ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะ สามารถปรับเลือกเล่นเป็นโหมด manual ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีเป็นโหมด manual เข้ามาให้ค่ะ เบรกมือค่ะ ก็จะได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนการเล่นขับขี่จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ โหมดใช้งานค่ะสำหรับรถที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเราจะปรับด้านนี้นะ สามารถเล่นได้ถึง 4 โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติประหยัดค่ะ ลากพ่วงหรือแม้แต่ถนนลื่นใช้ทางด้านนี้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นตัวปุ่ม Auto Start Stop นั่นเองค่ะ ก็ช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์ลงนะคะ เวลาที่เรามีการเหยียบเบรกค่ะ ใครไม่ชอบสามารถปิดได้นะคะ แล้วก็ระบบนี้ค่ะเป็นระบบ ESP ค่ะ หรือควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เปิดไว้เวลาที่ขับฝนตกถนนลื่นนะคะ ช่วยเราได้ดีมากๆค่ะ เพราะเป็นระบบที่จับในเรื่องของช่วงล่างนั่นเองค่ะ พูดมาต้องเยอะมาดูเบาะกันบ้างดีกว่าค่ะ เบาะที่ได้มานะคะของเราค่ะจะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เข้ามาค่ะ พร้อมทั้งยังเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ การใช้งานค่ะต้องบอกว่าปรับเลื่อนได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำค่ะเลื่อนได้หมดเลยพนักพิงด้านนี้ค่ะ การปรับด้านหลังค่ะ ก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วโดยปกตินะคะ ลูกค้าปัจจุบันค่ะ เวลาใช้งานนะคะ ที่ใช้ในเรื่องของตัวกล้องหน้าค่ะนุกต้องบอกค่ะว่ารถใหม่ๆอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆค่ะ เรามีช่องเสียบค่ะ ที่เป็น USB สำหรับกล้องบันทึกหน้าค่ะ อยู่ที่หลังกระจกแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะด้วยรูปลักษณ์ตามปกติเลยนะคะ ของรถที่เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจยังไม่มีการตกแต่งใดๆ ต้องบอกว่าเขามีความสวยงามนะคะ และฟังก์ชันมาครบจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครค่ะสนใจรถครอบครัวกลุ่มนี้นะคะ ไว้ใช้งานค่ะกับราคาพิเศษที่ Ford ทำมาให้ค่ะ เพียง 499,000 บาทค่ะ ติดต่อสอบถามนุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-653-114 ค่ะ หรือติดต่อ ID Line ค่ะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์ค่ะ พร้อมส่งมอบรถได้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%นะคะ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะกับ Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ